Stay in sight,
Widow โนหนึ่ง ประทับสิบโนหนึ่งนะจังหวะนี้
and I'll keep you safe.
ลิง
Defend objective A.
Our work begins.
นะครับแต่ผมเล่นมุมนะพี่ผมเล่นมุมนะ
เหมือนปล่อยฟาร่านะมาแตก
โดนฟาร่ายัดเรียบร้อย แน่นอน เขาไม่เล่น Widow อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่มีที่สแกนเปลี่ยนตัวทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้วฟาร่าบินมาขนาดนั้นแล้ว
There is always more to learn.
พอยหนึ่งมันเล่น Widow ยากพี่ว่าเดี๋ยวพอยสองเขาก็เปลี่ยน ใช่พี่ว่าพอยสองเขาเปลี่ยนไปเล่น Widow
रास्ता खुल गया है।
เปลี่ยนแน่พอยสองเนี่ย ดูสภาพไปแล้วไม่น่าเหลือ น้องไปแฟงก็ได้ถ้าเขาเล่น Widow เล่นมาเขีย
Someone needs to fill this saddle.
Objective lost.
เอาเซนมาแก้อะไร
Stop the payload.
ฟาร่าเหรอ ได้มั้ง
มาเพิ่มภาระให้กู
Spotted an enemy.
ไหนว่า Widow มีไหมยังไม่มี
ไม่
โอ้ย อยู่ตรงไหนกันเลย
I need a doctor. Good as new.
Mercy one.
Don't fancy getting hammered on the job.
อ๋อดีว่าเกมที่แล้ว
Just what the doctor ordered.
เอ้ยเล่นได้อยู่ เขาเล่นดีอยู่
มันเป็นอยู่
ใช่ใช่ ฝึกเล่นดีว่าพร้อมรับ World Cup อะไรอย่างเงี้ย
คนไทยเหรอ
คนไทยพี่ว่าคนไทยนะไม่มั่นใจเหมือนกัน
มันเงียบๆวะ
นี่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 
น่าจะข้างล่าง
Over there!
ข้างใน ฟาร่ามันจะบูสเข้ามา
Para one.
ง่วง
เอ่อมาที่ฮับ
Go.
เปลี่ยนเขาเปลี่ยนตัวแน่เปลี่ยนแล้วล่ะแล้วฮาร์ดเปลี่ยน
Mop the floor with them.
น่าจะเอาลิงมาพี่เดานะ
ไลฮาร์ด
หน่วยก็อาจจะด้วยมั้งเนี่ย
เปลี่ยนละ
เนี่ยเอาวิดีโอมาละ
เปลี่ยนหมดละโอ้โห
ซิกมาซิกมา
เหี้ยแล้วไง
ฟูพิสแกน
อืม
<laughs> เขาบอกหมดเวลาสนุกแล้วเด็ก
Uh, they have Widow and Monkey.
Acknowledged.
ๆเอ่อหมดเวลาสนุกแล้ว โอ้ยอยู่อยู่ข้างหลังเลยน้องข้างหลังเลยวิดีโอข้างหลังข้างหลัง
Locked and loaded.
These barrels are smoking.
ตานาโนเกมเยอะเลย
Got you. Ah, that still hits the spot, on it.
<laughs>
ลิงแม่งหมายหัวเลยสัตว์
เห็นแล้วพี่ผมจะแลกอ่ะคือถ้าผมยิงหัวโดนสามสี่นัดติดอ่ะผมสู้ได้ ผมวิ่งยัดโล่ด้วย ไม่เมื่อกี้ผมเห็นเนมอ้อมหลังพอดีไงผมก็เลยไอ้นี่แหลมเลยมันจะได้มาโฟกัสผมไง
อืม มัน มันสนใจผมแล้วล่ะตอนเมื่อกี้
อ่าในเมื่อกี้พี่เห็นแล้วมันจะหันไปหาน้องพี่เลยรีบเข้าเลย เล่นล่างนี่แหละไม่ต้องเล่นบนหรอก อุ
อะไรเธอเป็น้แบบว่า
ย ยิงลมปุกกิด
จะไปหลวงยังไงอ่ะก็มันยืนอยู่อย่างนั้น
What is new? It's high noon. Right in my line of fire.
โดโดโด
ข้างหลัง
Stick with it. Learn that one from you.
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
โอ้โหเพื่อไปยิงโดน
ผมยังจะเอาอีกเหรอ
คนมันจะยิงนะพี่
โดนนิดเดียวไอ้สัตว์
คนจะยิง
เห็นแล้วพี่เฉียวเฉียวเฉียว โอเคน่าจะสลิงสลิงขวาบนระวังนะ
แย่ละ
เปิดโปรแหกแล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ยเจ็บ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 
How you work?
ลิงโดดเปล่าโอ้โดขวาล่างเนี่ยเห็นไหมฟิกอะ
แย่แล้วแย่แล้ว
พี่เล่นซ้ายโล่ลิง ดันเลยอย่างงี้
อาณาหนึ่ง
Quit making yourself an easy target.
กลับได้ไหมน้องกลับได้ไหม
สิงหนึ่งโหจริงทีเดียวเสียดาย
มามามา ปล่อยมันปล่อยมัน
อาโนเวทได้นะ
จะชี้เป้าวิดีโอน่าจะน่ะมุมเดิมอะตรงกลาง เดี๋ยวพี่ดูไว้ก่อน
เนมจะยิงไหนพี่จะได้แอบไว้ก่อน
ไม่ห่วงพี่เดี๋ยวผมรอให้
มันชอบเล่นช็อต เห็นปะ
วีโดนู่น ที่เดิมที่เดิม
Enemy spotted.
จะไล่เนม
โหอยู่ไกลมาก
งานหยาบแล้วพี่มีนาโนใช่ไหม
เมื่อกี้ว่าจะตาย
มันไล่ผม
ทีเดียวขอทีนึง
ไปแล้ว
ทีเดียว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 โอ้โหเลือดเหลือขีดเดียวผมยิงไม่โดน
ไม่คิดว่าจะตาย โดนอะไรก็ไม่รู้หายไปเลย
อะไรเบ็ดเพียวๆได้ลิงนาโนไปแล้วถ้าลิงถ้าพี่หลับลิงได้ผมไฮโนเลยนะ
Sixty seconds remaining.
พี่แทงแทงยืนได้ ลิงพอเดียวกับดีว่าได้อยู่
โอ้ย
ดีว่าเราก็ได้อยู่แหละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมันไล่พี่ไม่ได้มันไปไล่น้องแทนเนี่ย
Stop the payload.
โอ๊ยงานเข้าแล้ว
วิโรอยู่ไหนตีเป้าได้ปะ
That'll turn your head.
เอาลิงได้
How you work? Stop the payload.
ลิงจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้
ลิงเพโลด การดำเนินแล้วเอาเปิดดูละ
Thirty seconds
แรมเหรอ
โอ้โหแม่นจังวะ
ว้าทีเดียวเอาไม่เห็นวีโดโดดตั้งแต่เมื่อไหร่วะน่ะ
มันโดนผมไล่มาเลยโดด
นี่เด้อตอนนี้อยู่ที่เบสน้องละ พี่พี่ตายอะไรก็ได้พี่ไม่ไม่รอแล้วมั้งรอป่ะนะสองคนนั้น
Eyes sharp this time.
กำลังไปกำลังไปกำลังไป ระวังวีโดนะน่าจะล็อกน้องอยู่นะ ดาบได้เอาเลยเนี่ยเห็นช่องเอาเลย วีโด
โอเค
I never miss my mark.
ได้ เอาด้าไว้ตัด
<laughs>
ปัญหาคือเราจะเข้ากันยังไงนี่แหละ
จริงเขาแมปสองโถ
พอยพอยหนึ่งเขาไม่น่าเล่นวีโดพี่ แมปมันแคบไปมันโดนได้ง่าย อาจจะเอาเหมยมาแหละผมว่า ต้องชมหน่อยต้องชมหน่อย อืมดีว่าเล่นดีมากเลยเพื่อน
Genji, let's go to the arcade after this.
A battle's end calls
What?
<laughs> ไม่ใช่คนไทยละ
for meditation,
อ่า I mean you play so good
not games.
I get it. Everyone's scared to take on the best player in the world.
Oh yeah, thanks.
Fine, I'll go.
ไม่ใช่คนไทยสรุป
ว้า
<laughs> โอ้วัดเลย
หน้าที่เกมนี้ก็คือเอาวิดีโอแค่นั้น
อืม
แค่ปวดมาให้มันเล่นอ่ะ
วิดีโอสลิง
แต่แม่นจริงยิงไวโอ้โหมาเล่นว่ะ เอาจริง
อ่าผมที่เคฟาร่าฮะใช่ต้องเข้าไปนัวเลย
ฟาร่า
เอื้อว่าแล้วนิดเดียว ตรงนี้หันตูดให้ดีกว่านี่กี้ มารอก่อนรอก่อน
Maybe a different angle.
Wait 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 uh, wait for me uh, let me call and we push together okay You and Genji go get uh, Widow. I can kill Pharah.
Okay, okay.
Okay ready three two
Okay, ready. You.
พี่ดันมาพี่ดันมาดันมาดันมา ฟาร่าอยู่ไหนวะ
หลับ
Now one.
โคตรฟาร่า
ผมหาไม่เจอพี่ เขาบินหลบอยู่บนหลังคา เหมือนผมเป็นคนแค่เป็นคนคนนับอะ <laughs> ได้เนมกับ
That was some fine work.
ดีว่าแล้ว เข้าไปรอดอะไรเงี้ย
คอไง
เฮ้ยผมผมล็อกไอ้นี่ไงล็อก
On the payload.
ไอ้นี่อยู่
Anyone care to join me?
ฟาร่าฟาร่าหายไปไหนไม่รู้
อุ้ยเปลี่ยนตัวละไม่เล่นละวิดีโอ
โอ้ยอย่างนี้พี่ก็ไม่ต้องหลบแล้วจริง ถ้าไม่ไหวพุ่งกลับนะ
อืมโซเชียลเหรอ
โซเจนกับแม็กคีพี่
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
อุ้ยตัวเชิญหลุดอ่ะ
Position one. Another down, another down.
Enemy spotted.
Got the payload. Let's roll.
โอซา first go ซา first
No one, no one.
เอาโอซาวันโอ้ยนิดเดียวโอ้โหจะล็อกอยู่แล้ว ตอนนี้ target แยกกันอยู่อะมันนะฟรีในในเมื่อกี้ล่วงโอเค nice เอ่อ Mercy next Mercy next Mercy
นาโนนั้นเนี่ย
I sharp this
ดาวบอก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอ่อ watch Mercy rest
Enemy spotted.
โอ้ยิงไม่โดนทีเดียวเนี่ยข้างในข้างในข้างใน
You really underestimating me?
หมุนนั่นบางทีก็หมุน
There's one.
เอ้าเฮียกดผิด
เอาไปเลยน้องไปไปไปเดี๋ยวเสียของเดี๋ยวเสียของ
เอ้าไม่ตาย
Can't buck that off.
Cassidy, Cassidy, point.
Ah, that still hits the spot.
ไอ้นี่โล
เนี่ยคิโก nice
อยู่ๆก็ ตัวคิวเฉยเลย
Okay, G G guys.
จี จี
ใครจะนึกได้
ในที่สุดเราก็ชนะตีนี้ได้แล้วพี่ <laughs>
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.